สวัสดีครับทุกคนผมอาจารย์ตรีครับ วันนี้หัวข้อเรานี้ล่อเป้ามากเลยนะ <laughs> หัวข้อเราคือสถานการณ์อย่างเงี้ยใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุข เอาจริงๆนะ กระทั่งตัวผมเองเนี่ยที่เป็นคนพูดหัวข้อเนี้ยยังไม่สามารถที่จะมีความสุขได้เหมือนกับแบบแบบปกติเลยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็ต้องพยายามแบบทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุข เข้าใจโลกแล้วก็อยู่กับมันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แปลว่าเราไม่จำเป็นต้องมีความสุขเหมือนตอนปกติที่เราเป็นก่อนที่จะมีโรคระบาดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์ คือมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว คือคนเราที่เคยกินได้เที่ยวได้ไปทำงานได้ แต่ตอนเนี้ยมันมีแต่ความหวาดระแวงอะเนาะ เออ มันจะไปแบบทำตัวเองให้มันมีความสุขแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนก่อนหน้านี้มันคงจะยาก แต่อย่างน้อยเนี่ยเราต้องทำจิตใจให้ร่มเย็น เราต้องเข้าใจสถานการณ์ เราต้องอยู่กับมันได้ และทำให้จิตเนี่ยมีสุขมากที่สุด คือไม่ได้ไปทำร้ายตัวเองมากจนเกินไปอะอันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมจะพูดให้ฟังละกันว่า ผมใช้วิธียังไง เออ แล้วผมจะลองแชร์ดูว่า ลองเอาไปใช้ดูนะ เผื่อว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ย ข้อแรก นี่คือสิ่งที่เรียกว่าสำคัญที่สุดเลย คือสวดมนต์นะ นั่งสมาธิ ตั้งสติให้อยู่กับตนเอง สมัยก่อนตอนที่มันไม่มีโรคระบาดเนี่ย เราไม่ค่อยมีเวลาหรอกเนาะ พอเรากลับมาบางทีเราเหนื่อยๆ เราก็สวดมนต์นิดเดียว บทสองบทใช่ป่ะ นั่งสมาธิบ้าง ห้านาทีอะไรอย่างเงี้ย เออ พอเป็นพิธีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่างานมันยุ่งใช่ไหมแต่ทุกวันนี้หลายๆคนก็ work from home เนาะ เวลาเดินทางก็ตัดออกไปเลย เวลามันก็เหลือเยอะมาก คือคุณสะดวกตอนเช้าหรือตอนกลางคืนเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่ ถ้าตอนเช้าเนี่ยก็ตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหม สวดมนต์นั่งสมาธิกี่นาทีก็ได้แล้วแต่ตัวคุณเอง แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนก็ดี อย่างผมมาชอบตอนกลางคืน แต่บางคนก็ชอบตอนเช้า เพราะว่ามันจะได้มีสติที่จะทำงานได้ทั้งวันถูกปะ คืออยากให้สวดมนต์นั่งสมาธิทุกๆวันต้องทำให้ได้ เพื่ออะไร เพื่อเวลาเราเราเจอปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยเราจะได้มีสติพอที่จะจัดการทุกอย่างได้ แยกแยะอารมณ์และเหตุผลได้ว่า เออ ต่อจากเนี้ยเราควรจะทำอะไร แล้วอะไรที่เราควรจะหลีกเลี่ยง คือถ้าเราแยกได้เมื่อไหร่เนี่ย ทุกปัญหามันจะง่ายขึ้น มันไม่ได้ง่ายมากหรอก แต่มันจะง่ายขึ้น ฉะนั้นข้อแรก สวดมนต์นั่งสมาธิ ตั้งสติให้อยู่กับตัวเอง มีปัญหาใดก็ตาม สูดลมหายใจลึกๆ ช่วยได้เสมอนะครับ ข้อที่สองฮะ ปิดโซเชียลบ้าง เออ เรื่องนี้สำคัญเลย คือ เปิด Facebook มาเนี่ย แต่ก่อนนะ แต่ก่อนนะ เปิด Facebook มาเนี่ย ยังมีความสุขสัก หกสิบ ทรมานสัก สี่สิบ เพราะว่า Facebook Facebook นี่การเมืองเยอะเนาะ ดราม่าเยอะอะไรอย่างเงี้ย พอไปเปิด YouTube เนี่ย มีความสุขสัก เจ็ดสิบ ทรมานสัก สามสิบ เพราะ YouTube เดี๋ยวนี้ก็ข่าวปัญหา ปัญหาอะไรก็เยอะเยอะ แต่ก่อนเนี่ย TikTok เนี่ยมีความสุขร้อย แต่เดี๋ยวนี้ทุกโซเชียลเหมือนกันหมด เปิดไปปุ๊บนี่โดยเฉพาะ TikTok เนี่ย โอ้โห ดาวเจ้าปัญหาเลย คือรวมแต่ รวมแต่ รวมแต่โควิดเลยอะ เปิดไปนี่แทบจะไม่เห็นอย่างอื่นเลยคือเจอแต่เรื่องเรื่องเดียวเลย ซึ่งแบบอาจารย์คนเรามันต้องรับความจริงให้ได้ เข้าใจ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราก็รับความจริงไป ยี่สิบสอง ชั่วโมงแล้วไง เข้าใจไหม เราเปิดเข้ามาพวกนี้เราก็หวังว่าเราจะเจอ entertain บ้างสักชั่วโมง สอง ชั่วโมง ให้จิตใจมันชุ่มชื้น ให้เก็บพลังสำรอง ทำให้ตัวเองสามารถที่จะเจอเหตุการณ์ร้ายๆได้เพิ่มขึ้นไง ถูกไหม แต่เมื่อ เมื่อมันไม่ได้เนี่ยเออเมื่อทุกสถานการณ์ทุกโซเชียลมันเป็นแบบนี้หมดแล้วเนี่ยมันมีแต่ข่าวร้ายหมดแล้วเนี่ยเราก็ต้องปิดโซเชียลบ้างหันสายตาออกนอกจากโลกออนไลน์แล้วไปมองโลกออฟไลน์ให้เยอะขึ้นมันอาจจะทำให้แบบ จิตใจเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นได้มีสติได้มีเวลาส่วนตัวมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับข้อที่สามฮะ เราต้องคิดว่าเฮ้ยก่อนเกิดโรคระบาดอะเราอยากอยู่บ้านมากเลยผมผมเชื่อเรื่องนี้มากนะผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่อะอยากอยู่บ้านนะเหนื่อยแล้วโอ้โหออกไปรถติดทุกวันเหนื่อยมากมายอยากทำงานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบอยากมีกิจกรรมอยากมีเวลาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยคือธรรมดาหลายคนนะเสาร์อาทิตย์มีเวลาแค่ซักซักผ้ากับถูบ้านแล้วก็รีดผ้าก็หมดเวลาแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็แบบอยากจะมีกิจกรรมที่ตัวเองพอมีเวลาว่างก็ทำเน้นๆอะไรอย่างเงี้ยพอคราวเนี้ยมันมีโรคระบาดละก็มีเวลาละ ไอ้พวกเนี้ยก็ต้องเอาออกมาทำให้หมดใช่ไหมอยากฝึกทำอาหารอยากเล่นโยคะอยากทำขนมอยากปลูกต้นไม้อยากเลี้ยงน้องหมาอ่าพวกนี้ต้องต้องลองให้ครบมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบทำให้คุณมีความสุขจริงๆก็ได้นะคือใช้คำว่า ซ้อมไว้ซ้อมไว้ซ้อมเกษียณเอาไว้อ่าแบบนี้คิดแบบนี้ก็ได้สบายใจดีเหมือนกันใช่ไหม ข้อที่สี่ฮะพยายามเขียนไดอารี่นะบันทึกเหตุการณ์เอาไว้แต่แต่ไม่ต้องบันทึกว่าแบบวันนี้คนติดแล้วกี่คนอะไรแบบนี้นะไม่ช่วยอะไรเราไม่ใช่นักข่าวโอเคไหมเราก็บันทึกเหตุการณ์ไดอารี่บันทึกถึงเรื่องอารมณ์บันทึกถึงสิ่งที่เราทำลงไปบันทึกถึงความสำเร็จน้อยๆสำเร็จเล็กๆน้อยๆและความผิดหวังในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยก็บันทึกลงไป คือใช้การเขียนดีกว่านะเพราะว่าการพิมพ์อ่ะมันมันก็เดี๋ยวอยู่หน้าจออีกละเดี๋ยวก็เปิด Facebook อีกละถูกไหม แต่ถ้าเป็นการเขียนเนี่ยมันได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นผมคิดว่ามันมีความสำคัญมากกว่าในความรู้สึกผมนะ ข้อที่ห้าคือ เรายังคงต้องคิดโปรเจกต์ใหม่อย่างต่อเนื่องโอ้โหเป็นไปไม่ได้จานเราจะไปคิดโปรเจกต์ใหม่ได้ยังไงทุกคนอยู่แต่บ้านออกจากบ้านยังออกไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย คือเนี่ยผมเข้าใจเลยแต่ว่า ด้วยความเป็นนักธุรกิจอะยังไงโปรเจกต์ใหม่ก็ต้องเกิดตลอดเวลา ถ้าเราไม่มีโปรเจกต์ใหม่เนี่ยก็เท่ากับว่าเราไม่คิดจะก้าวหน้าแล้วในอนาคตคือเข้าใจหลักการเลยเนาะคือดังนั้นถ้าเรายังอยากจะก้าวหน้าอยู่เนี่ยเออเราก็ต้องคิดโปรเจกต์ใหม่เรื่อยๆมันจะได้เงินไม่ได้เงินไม่รู้แหละแต่ว่ามันต้องเป็นสิ่งใหม่ๆที่เราได้ทำในตอนที่มีโรคระบาดเพื่อให้พอจบปุ๊บเนี่ยเราจะได้ก้าวต่อไปได้รวดเร็วกว่าคนอื่นไงเออไม่เสียเวลาด้วยนะข้อที่หกคือ การหากิจกรรมเนี่ยหรืองานอดิเรกในครอบครัวเนี่ย เราจะแบบตื่นเช้ามาพ่อแม่คุยกันแต่เรื่องโรคระบาดใช่ป่ะแล้วลูกก็จิตตกไปด้วยนั่งเล่น iPad อยู่คนเดียวเนี่ยบางทีก็ไม่ได้บางทีก็ต้องมีกิจกรรมร่วมกันอาจจะดูหนังร่วมกันอาจจะเล่นบอร์ดเกมร่วมกันทำอาหารร่วมกันทำโตเกียวร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็สนุกไปคนละแบบใช่ไหมผมว่าทุกอย่างเนี่ยชีวิตเนี่ยมันควรจะผูกพันกันด้วยกิจกรรมแต่ไม่ใช่จิตตกเพราะอยู่ร่วมกันถูกป่ะคืออยู่ร่วมกันได้แต่ต้องไม่เปิดไม่เปิดโหมดศาลาคนเศร้าอ่ะคือแค่นี้มันก็ห่อเหี่ยวเพียงพอแล้วอ่ะมันต้องหาอะไรสนุกสนุกใช่ป่ะอ่าหาเกมทำกับข้าวมานั่งเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยนะข้อเจ็ดครับ ความฉลาดทางด้านอารมณ์เนี่ยสำคัญมาก คือถ้าเราจิตตกเนี่ยทุกอย่างจบถูกไหมยังไม่ได้ปุยังไม่ทันป่วยก็จะป่วยง่ายนะแต่ถ้าป่วยแล้วอาการก็จะทรุดลงเยอะ คือพยายามทำอะไรก็ได้ที่มันลงท้ายคำว่าทิปให้เยอะๆอย่างเช่นเที่ยวทิปกินทิปสนุกทิป คือหมายความว่า มันไม่ต้องเป็นจริงก็ได้หรออาจารย์มันมันไม่ต้องเป็นจริงก็ได้เหมือนกับว่างๆเราก็เปิด TripAdvisor เราก็เปิด Booking เราก็กด Google ดูรีวิวไปเที่ยวต่างประเทศใช่ไหมกด YouTube ไปเที่ยวทิปที่ปารีสอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันมันไม่ใช่เรื่องจริงหรอกมันอีกนานกว่ามันจะเป็นไปได้แต่พอเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเออวันหนึ่งฉันจะกลับไปตรงนั้นฉันจะกลับไปพักผ่อนอยู่ตรงนั้นฉันจะได้เดินทางเพื่อหาความสุขให้ชีวิตฉันน่ะมีความสุขมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือความฉลาดทางอารมณ์ซึ่งสำคัญมากฉะนั้นตระกูลเที่ยวทิปกินทิปเนี่ยคิดคิดไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างผมเองเนี่ย ผมชอบกินแซลมอนมากนะชอบกินปลาแซลมอนซาซิมิใช่ไหมแต่ว่าตั้งแต่มีโควิดเนี่ยผมก็ไม่เคยกินอะไรที่แบบไม่ปรุงสุกอีกเลยอ่ะเออแซลมอนก็แบบก็ต้องปรุงสุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแซลมอนมาปรุงสุกผมก็ไม่ชอบแล้วไงผมชอบกินดิบๆไงเออเป็นซาซิมิใช่ป่ะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องแบบทิปไปก่อนน่ะก็ต้องคิดไปก่อนว่าอืมดีจังเลยแต่ก็ไม่ได้กินนะเออก็ไม่ได้กินแต่แค่คิดก็มีความสุขแล้วใช่ไหม ข้อที่แปด เราต้องยิ้มเมื่อเราเจอปัญหาทุกปัญหาที่เข้ามาเนี่ยเราต้องเราต้องยิ้มอ่าเราต้องยิ้มไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามเนี่ยคือสุดท้ายเรื่องเครียดมันเท่ากันเราไม่ควรที่จะแบบเอ่อเครียดมากเครียดกลางเครียดน้อยบึ้งมากบึ้งกลางบึ้งน้อยมันก็บึ้งเหมือนกันน่ะมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นมันควรจะยิ้มให้โลกมันสดใสมันควรจะยิ้มเพื่อจะสู้ปัญหาที่จะเข้ามานะครับและข้อที่เก้า อย่าไปโทษใคร อย่าไปโทษคนอื่นอย่าไปโทษตัวเราเองอันนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะ คือเรื่องนี้แน่นอนแหละมันอาจจะมีคนผิดมันอาจจะมีความเลินเล่อของบางฝ่ายมันอาจจะแบบเฮ้ยไอคนนั้นผิดไอคนนี้ผิดไอคนนู้นผิดไอนี่คือต้นกำเนิดของโลกคือมันมันโทษได้หมดถูกปะมันหาคนผิดได้หมดแม้กระทั่งโทษตัวเองมันก็ยังโทษได้ ทำไมฉันโง่อย่างนี้นะถ้าฉันตัดสินใจไปอย่างนี้เรื่องนี้มันคงไม่เกิดมันโทษได้หมดทุกอย่างแต่มันเกิดขึ้นแล้วอะ คุณไปโทษทำไมอะเออคือใครจะผิดมันสำคัญตรงไหนในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วถูกปะ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยมันเพียงมันมีเพียงอย่างเดียวคือเราต้องรับความจริงให้ได้เราต้องรู้ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นหนึ่งเราต้องอยู่กับมันให้ได้สองเราต้องหาทางป้องกันหรือแก้ไขมันให้ได้สามคือเราต้องรู้ว่าเฮ้ยแล้วต่อจากนี้ไปอ่ะเราต้องปรับทัศนคติอย่างไรเราต้องทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้และเราต้องไปต่ออย่างไรที่มันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แค่นี้ก็มีเรื่องเยอะพอแล้วถูกป่ะแล้วแล้วโลกนี้ปัญหานี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นปัญหาคนหมู่มาก ดังนั้นสิ่งสำคัญคือเราแค่เข้าใจ เออ แล้วพยายามยิ้มให้มากที่สุด พยายามใจดีสู้เสือให้มากที่สุด มองโลกในแง่บวกให้เยอะที่สุด มองโลกในแง่บวกไม่ใช่บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเราไม่ติดหรอกนั่นไม่ใช่นะนั่นอันนั้นมองโลกในแง่ในแง่ไม่ฉลาดนะ คือเราต้องเราต้องระมัดระวัง แต่เราต้องแบบถ้าติดแล้วอ่ะเราไม่เป็นไรหรอกเออเดี๋ยวก็ดีขึ้น ตอนนี้เรามาหาโรงพยาบาลกันก่อนนะ อะไรอย่างเงี้ย คือระมัดระวัง แต่ต้องเชื่อว่าเราต้องผ่านมันไปให้ได้นะ ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคน ให้ฝ่าฟันวิกฤตเนี้ยของโลกใบเนี้ยไปพร้อมๆกัน แล้วขอให้ทุกคนน่ะมีความสุขให้มากที่สุดเท่าที่เราจะมีได้นะครับ ดังนั้นวันนี้ผมอาจารย์ตรีนะฮะไปก่อนละกันนะครับ ใครมีอะไรอยากพูดคุย ใครมีอะไรอยากถาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเรื่องส่วนตัวเรื่องขายของออนไลน์ หรือเรื่องการใช้ชีวิตยังไงก็ได้นะ ถามมาที่ ไลน์ at the bit ยินดีตอบทุกคำถามครับ วันนี้ผมอาจารย์ตรีไปก่อนแล้วนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ